สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM วันนี้ผม มิสเตอร์ Move ก็ได้มีข่าวสารวงการเกม มานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับข่าวในวันนี้นะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับงานที่ใกล้เข้ามาถึงทุกทีแล้วนะครับสำหรับงาน Game Award งานมอบรางวัลเกมยิ่งใหญ่แห่งปีนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้มาก่อนนะครับว่างานนี้ยิ่งใหญ่ยังไง งานนี้ก็เปรียบเสมือนกับงานมอบรางวัลออสการ์ของทางฝั่งภาพยนตร์นั่นเองนะครับ และแน่นอนว่ารางวัลที่น่าจับตามอง และยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ Game of the Year นั่นเองนะฮะ โดยณตอนนี้ได้มีการประกาศรายชื่อของเกมนอมินีที่เข้าชิงสาขา Game of the Year มาทั้งหมด หก รายชื่อนะฮะ โดยทั้ง หก รายชื่อจะมีดังต่อไปนี้นะครับ Elden Ring จากทาง From Software God of War Ragnarok จากทาง Santa Monica Horizon Forbidden West จากทาง Guerrilla Game A Plague Tale Requiem จากทาง Asobo Studio และเกมอินดี้อย่าง Stray จากทางค่าย Blue ทเวล Studio และก็ยังมี Xenoblade Chronicles จาก Monolith Soft ที่เป็นเกมที่มาจากเครื่อง Nintendo Switch อีกด้วยครับ ใครเป็นแฟนเกมไหนกันบ้างคะ ถ้าอยากให้เกมที่เพื่อนๆชื่นชอบได้รับรางวัล แล้วก็เข้าไปโหวตกันได้ที่เว็บไซต์ของ The Game Award ได้เลยนะฮะ โดยการประกาศรางวัลจะมีขึ้นในวันที่ แปด ธันวาคมนี้นะฮะ แน่นอนว่างานของ The Game Award เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับในช่วงนี้ แล้วก็มีบุคคลท่านหนึ่งที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นมีมเป็นที่จับตามองไปหมด อย่างคุณ elonmusk นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ได้มีความสนใจในงานเกมนี้เช่นกันนะฮะ โดยเมื่อไม่นานมานี้มีผู้ใช้ Twitter ที่ใช้ชื่อว่า ดับเบิลยู แอล โอ พี ได้โพสต์ข้อความประมาณว่า Elden Ring ควรจะได้รับรางวัล Game of the Year และ Twitter ของ elonmusk ก็ได้เข้ามาตอบด้วยข้อความสั้นๆในเชิงเห็นด้วยว่า แน่นอน เรียกได้ว่าเชียร์ออกหน้าออกตาเลยนะครับสำหรับคุณ elonmusk และเกม Elden Ring แต่ก็อย่าลืมไปนะครับว่าเกมอีก ห้า เกมที่เหลือก็เป็นเกมคุณภาพทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่า ในปีนี้ Game of the Year จะเป็นของใครในรายชื่อ หก เกมนี้นะครับสำหรับผมแล้วผมขอเชียร์เกมอินดี้อย่าง Stray ก็แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ